สวัสดีครับ ผมหมอบีโชคประสิทธิ์ฟาร์มครับ วันนี้วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ วันนี้พามาดูนะครับ ลูกไก่นะครับ ที่เกิดจากพ่อนะครับ พ่อเป็นลูกหยกขาวนะครับ ผสมกับแม่ลูกสาวขงเบ้งนะครับ อันนี้เป็นสายสีขาวนะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นสายเชิงนะครับ ผมเป็นสายเชิงมีกัดนะครับ แผลที่อยากให้มีก็คือแผลหลังนะครับ เป็นแผลหลังแล้วก็แผลตัวนะครับ ตัวนี้กัดบ่าตีตัวกัดบ่าตีหลังครับตัวนี้นะครับ
พ่อทำอะไร
อันนี้ดูนะครับ ก็จะเป็นลูกไก่วันนี้มี8ตัวนะครับ8ตัวนะครับ สีขาว7แล้วก็สีดำ
พ่ออะไรคะหายอะไร
1 ตัวนะ ถ่ายลูกไก่ลูก อันนี้เป็นลูกไก่ อันนี้เกิดใหม่นะครับ ลูกไก่เกิดใหม่
เชื่อไหมเหรอพ่อ
ใช่ลูก
อะไรอ่ะ
นี่ลูกไก่
ยกไก่ตายแล้วเหรอ
ใช่ลูก อันนี้เป็นลูกไก่นะครับ
พ่อดูสีขาวดูเป็นสีอะไร
ใช่ มีสีขาว อันนี้ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
พ่อดูนี้มันตายแล้วเหรอ
ตัวนี้เป็นลูกสาวขงเบ้งของสามเอี่ยวนะครับ แม่นี้ใช้ มานานแล้วนะครับ แล้วก็ไปผสมหยกขาวนะครับ หยกขาวเป็นลูกของหยกขาวลงหมี่นะครับ ตัวนี้พ่อไก่นำเข้าจากซุ้มลงหมี่นะครับ แล้วก็แม่ไก่นำเข้าจากสามเอี่ยวนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้มีทั้งหมดสมาชิกอยู่8ตัวครับ ผมหมอบีโชคประสิทธิ์ฟาร์มขอขอบคุณครับ